ค่ะ ตอนนี้เราทานข้าวเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารที่เหลือเราไปทำอะไรกันดีนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เดินมาถึงจุด zero waste ของกรมแล้วเนาะ พี่วัดคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เศษอาหารทานไม่หมดทำไงดี
อ่าเราก็สามารถที่จะนำมาใส่ในถุงดำบับเตเพื่อที่จะทำการหมักต่อไปครับผมในแต่ละวันนะครับจากโรงอาหารนะครับเราก็จะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำหมักพอหกเพื่อที่จะใช้หมดน้ำเสียและขจัดกลิ่นเหม็นนะครับวิธีการทำก็คือกากน้ำตาลเทลงถังโอ้โหขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ
เท
คนจนกว่ากากน้ำตาลมันมันมันจะละลายหมดครับ
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำพวกเศษอาหารที่เราแยกเสร็จนะฮะนำมาใส่
เศษพลาสติกเราไม่ใช้เนาะพี่วัดเนาะ
ใช่ครับ อ่าใช่พวกนี้เราจะไม่ใช้ครับพวกหลอดต่างๆอะไรต่างๆ
อ๋อ ค่ะ เราได้เศษอาหารมานะคะ เราคัดแยกเสร็จแล้วเราก็จะเทลงไปลงไปในถังเนาะ
อ่าพวกเศษต่างๆครับ
ทีนี้เราทิ้งไว้อย่างนี้กี่วันคะ
อ่านี่ประมาณหนึ่งเดือนครับอย่างน้อยคนทุกวันวันละครั้งครับผมในช่วงแรกเราประมาณสักอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แรกต้องคนทุกวันครับใช่ครับแต่หลังจากนั้นเราถ้าเราไม่มีเวลาก็สองวันครั้งก็ได้
อ๋อ ฝาถังเสร็จกระบวนการ
ครับผม กระบวนการหมัก
ค่ะ แล้วก็สิ้นสุดกระบวนการผลิตน้ำหมัก พดหกบำบัดน้ำเสียนะคะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชน หมู่บ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดนะคะ ที่จะมาศึกษาเรียนรู้การใช้ขยะที่มีประโยชน์มาผลิตน้ำหมัก
ถ้าผู้สนใจนะครับต้องการสารเร่งพดของกรมพัฒนาที่ดินติดต่อได้ที่กองเทคโนโลยีภาพทางดินนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ